แรงฮิตติดกระแสในตอนนี้ก็คงไม่พ้นปู่เดือนชัยนะครับ ท่านเป็นคนที่ให้หวยแม่นมาก ได้ฉายาว่านั่งคันไหนออกคันนั้น
นั่งคันไหนออกคันนั้นเหมือนเดิมเจริญศีลเจริญธรรม
ไม่ว่าจะเป็นหวยลาวไทยฮานอยท่านให้แม่นมากนะครับ งวดนี้นะครับของไทยนะครับ ปู่เดือนชัยท่านได้บอกใบหวยมาสามตัวตรงๆนะครับ ใครฟังถูกก็ถูกไปนะครับ ชมคลิปเลยครับ
รับบังครบงูตรวจรถทั้งคู่ไม่ได้เกิน สาธุสาธุสาธุสามตัวตรงๆเด้อ
เป็นไงครับ ฟังแล้วผมว่าน่าจะออกแปดนะครับสามตัวตรง นะครับ ใครฟังได้ตัวไหนก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังอีกรอบครับ
รับบังครบงูตรวจรถทั้งคู่ไม่ได้เกิน สาธุสาธุสาธุสามตัวตรงๆเด้อ
ฟังแล้วน่าจะมาตองแปดนะครับแปดแปดแปดนะ น่าจะประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นเสียงเดียว หรือใครได้ยินเสียงอื่นบ้างครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองลองย้ำย้ำจุดเดิมนะครับ
รับบังครบงูตรวจรถทั้งคู่ไม่ได้เกิน สาธุ สาธุ สาธุสาธุสาธุสามตัวตรงๆเด้อ
เป็นไงครับ ครับ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ ผมว่าน่าจะมาแปดนะ นะครับ นี่ก็เป็นงานที่ท่าน ไปพิธีบวงสรวงนะครับ จากที่แห่งหนึ่งขอไม่เอ่ยแล้วกันนะครับ ก็คือลูกศิษย์ลูกหาก็ไปเยอะครับ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ท่านก็ให้หวยมานะครับ แต่ท่านไม่พูดตรงๆนะ ก็คือเราไปแปลเอาเอง นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
บังโกโกโตโซโลมาไตนกเขาใหญ่